สวัสดีค่ะพี่น้อง มาฮอดป่าใหม่แล้วค่ะ มาฮอดป่าใหม่แล้ว ลองมาเบิ่งกันดูว่าเฮาสิพอได้ตื่มกันอีกบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปที่แล้ว ก่อนหน้านี้จูลี่ได้มาสี่ห้าดอกเด้อค่ะ จูลี่สิมาเลาะป่านี่ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่บ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปเดียว ย้านมันยาวโพด สิมาเฮ็ดอีกเป็นคลิปหนึ่งต่างหากค่ะ มื้อนี้บ่มีฝนค่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่มีแดด ก็เลยเป็นสีครึ้มๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวจูลี่เลาะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มีหยังล่ะเหลืองๆ ใบไม้ซะบ่ฮู้ ใบไม้อยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวให้จูลี่เลาะแป๊บหนึ่ง จักสิโชคสิหมานบ่บุค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน <laughs> เห็นแต่ไกลๆ นึกว่าแม่นๆ นะคะ เหลืองๆ นะ นี่ค่ะ ใบไม้เหลืองๆ เหลียวมาแต่ไกล เหลืองเออเฮออยู่ นึกว่าแม่นๆ มาฮอดใกล้ๆ แล้วบ่แม่น ปาดติโถ หมู่หนึ่งหั้นได้ยินเสียงปืนค่ะพี่น้อง เสียงปืนดัง เสียงมาใกล้แท้บัดนี้ ไผมาหายิงอยู่รอนี่ เดี๋ยวยิงสวนนะสิบอกให้ <laughs> มันเป็นที่ส่วนบุคคลเด้นี่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตื่นหมดตรงนึงค่ะนะ จักสิเสียงมาจากทางใดค่ะ แต่ว่าเสียงก็เป็นสีใกล้ๆ เนาะพี่น้อง บ่ทันได้พ้อค่ะ นำเลาะหมู่นี่ บ่ทันได้เห็น เนาะพี่น้องเนาะ ย้านบ่คือค่ะ ป่านี่ เอ้า มีแดดมาหน่อยนึงแล้วบัดนี้ แดดมาแล้ว แดดมาแล้วค่ะ เนาะพี่น้อง แดดส่องแน่หน่อยนึง ไคแน่ ไคแน่บัดนี้ หม่องหนึ่งหั้นเป็นสีมืดอึ้มครึ้มอยู่ ป่านี่บ่โชคบ่หมานซ้ำดอกค่ะ ป่านี่บ่พ้อจักดอก ไม่ได้ตื่มกันเลย เอา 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 มื่น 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 ล้ม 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 ป่านี่บ่มี ป่านี้วายแล้ว พูดถึงบ่วายก็บ่แม่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็หน้าหนาวแล้ว มันก็เบิดยาม มันก็บ่แม่นยามมันแล้ว มันก็วายแน่ล่ะเนาะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิ คือสิบ่ขึ้นยังปีดอก เห็ดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ นึกว่าสิได้ตื่มกัน บ่ได้ตื่มกันซ้ำ เลาะทั่วละค่ะ คลิปนี้ เห็นหยังอยู่บ่พี่น้องข้างหลัง แนมหลังให้กันแหน่เด้อค่ะเด้อ ซั่นกะคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อันนี้ของคลิปเก่าแล้วค่ะ นี่ มาป่าใหม่ว่าสิมาหาตื่มกัน บ่ได้แหบค่ะ ได้ส่ำนี้ แต่ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ ผู้น้อง ผู้เดียว กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย